สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ อันนี้เวลาสี่ทุ่มฮอลแลนด์จ้ะ สี่ทุ่มฮอลแลนด์ คลองน้ำ เห็นแมงไหมคะ เพื่อนๆพอเลิกงานจะเลิกงานมาเจอ เจอ เจอไอ้นี่พอดี เลยอยากโชว์ อยากโชว์ อยากโชว์ค่ะ อยากเอานะเอาอ่าตอนนี้ประมาณสี่ทุ่ม สี่ทุ่มสิบนาทีเนาะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีประมาณ เห็นไหมจ้าเห็นบ่พี่น้อง สี่ทุ่มนะคะเนี่ยสี่ทุ่มนะคะ สี่ทุ่มสิบห้านาที สวยบ่จ้ะสวยบ่ สี่ทุ่มสิบห้านาทีพี่น้อง เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวไปดูอีกฝั่ง มีต้นไม้ด้วยพี่น้อง คล้ายๆกระถางดอกไม้ที่เขาทำไว้เนาะทำไว้โชว์ทำให้นักท่องเที่ยวดูด้วย เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่ง สี่ทุ่มนะคะพี่น้องสี่ทุ่ม สี่ทุ่มฮอลแลนด์นะคะสี่ทุ่มฮอลแลนด์ ฟ้ายังสดใสอยู่เลยค่ะพี่น้องจ๋า สี่ทุ่มฮอลแลนด์เลยจ้ะ ช่วงนี้ยังไม่มีคนเนาะช่วงนี้ยังไม่มีคนเพื่อนๆ ยังไม่มีนักท่องเที่ยว เขายังยังไม่เปิดบาร์เนาะเขาก็เลยเขาก็เลยไม่รู้จะมาทำอะไร <laughs> ก็ยังไม่ได้เปิดบาร์พี่น้องก็ยังไม่ให้นั่งในบาร์เนาะ เอ่อ นักท่องเที่ยวก็เลยยังไม่มียังไม่มีมา โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ เอาความสวยความงามมาฝากอีกแล้วพี่น้องจ้าอดทนเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันเด้อจ้า สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์สาวทิลีนำเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ